กัจจังจีร่า เปิดสาเหตุไม่ออกสื่อ2 ปีเผยอดทนมานานจนจิตตกเสียงานรายได้หลายล้าน ห่างหายจากการลงคลิปใน YouTube ไปนาน จนทำให้แฟนๆ เป็นห่วงสำหรับยูทูบเบอร์ชื่อดังกัจจังจิรันธนินพิทักษ์พรตระกูลหรือกัจจังจีร่า ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรม เล่าถึงเรื่องราวที่ไม่เคยออกสื่อมาก่อน ที่ต้องรักษาตัวจากการติดเชื้อบนบริเวณใบหน้า โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพขณะรักษาตัว พร้อมระบุข้อความว่า ถือว่าเป็นการอดทนเงียบที่นานมากกกเพื่อไม่ให้กระทบใครเลยและจิตตกเสียงานและรายได้กว่าหลายล้านมาเกือบ2 ปี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องที่ไม่เคยออกสื่อสาธารณะ รู้แค่เฉพาะวงในกลุ่มเล็กมากๆ กัจจังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ช่วงนี้รักษาตัวหลังจากที่ทรมานมาเกือบ2 ปีและบอกใครไม่ได้จะสังเกตเห็นได้ว่าแทบไม่ได้ลงคลิปใน YouTube เลยเสียหน้าที่การงานไปเยอะมาก รายได้ตกลงมาก แถมต้องใช้เงินเก็บรักษาตัวเป็นล้าน เข้าโรงพยาบาลแทบทุกอาทิตย์เป็นว่าเล่น เพราะเชื้อที่ติดไม่สามารถฉีดยาหรือทำอะไรรักษาได้นอกจากคอยเจาะเลือดตรวจเชื้อตลอด และกินยาตัวที่แรงมากเพื่อบรรเทาอาการซึ่งไม่ได้การันตีว่าจะหาย แต่หลังจากที่เชื้อไม่ปะทุตัวแล้วสักพัก ตอนนี้ก็เลยกลับมารักษาผิวหนังบนใบหน้า ยังมีการผ่าตัดอยู่เรื่อยๆ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงรูปหรืออะไร เพราะนอกจากหน้าจะไม่พร้อมสภาพจิตใจที่ผ่านมาก็คือแย่และดำดิ่งมาก ทำงานไม่ได้จะไลฟ์ขายของก็เจ็บระบมหน้า หลังจากผ่านเดือนนี้ไปทุกอย่างน่าจะดีขึ้นค่ะ ช่วงนี้ระหว่างพักฟื้นกำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดีนะ อาจจะหาไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวอีก หรืออาจจะพาแม่ไปด้วยไปเก็บภาพบรรยากาศคอนเทนต์สวยๆแล้วมาพากย์เสียงเอา ปลอสังเกตดูว่าช่วงที่ติดเชื้อกระจังจะแต่งหน้าโดยเอาพวกสติกเกอร์ฟรุ้งฟริ้งมาติดแก้ม นั่นแหละปิดรอยยุบบนหน้าเดี๋ยวยุบเดี๋ยวนูนผ่าออกดูดเชื้อเป็นว่าเล่น ช่วงแรกๆ วันเว้นวันเดี๋ยวมีแผลอีกอะไรอีกก็เลยตะลุยคอร์สเรียนต่างๆกันอยู่บ้านแล้วฟุ้งซ่านค่ะ เพราะเป็นคน hyper สรุปเป็นบ้าแทน เพราะใช้แต่เงิน เงินหมดหลังจากนี้หายจะมาลุยงานเต็มที่แล้วนะคะ เดี๋ยวได้เจอหน้ากันบ่อยๆแน่นอนค่ะ